งานวิจัยเผย คนดีมีแนวโน้มจะเป็นคนโกง บทความนี้นำมาจากเว็บไซต์ประชาไท เผยแพร่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบเสียงอ่านโดยทีมงาน Ebook Can Talk อ่านโดยภัทร ภีรภาส นักวิจัยพบว่าการคิดว่าตัวเองเป็นคนดีมีศีลธรรมนำไปสู่พฤติกรรมสุดโต่ง และคนดีมีศีลธรรมมองการโกงว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ โดยให้ความชอบธรรมว่ามันคือหนทางไปสู่ปลายทางแห่งศีลธรรม ความเชื่อว่าคนที่มีศีลธรรมสูงกว่า คือคนดีของสังคม ถูกท้าทายด้วยงานวิจัยล่าสุด ที่พบว่าสำนึกสูงกว่าทางศีลธรรมนั้นกลับชักนำไปสู่การละเมิดจรรยาบรรณเช่นการโกงเป็นต้น และกลายเป็นว่าคนดีมีแนวโน้มที่จะเป็นคนโกง เมื่อถูกขอให้อธิบายเกี่ยวกับตัวเองผู้คนจำนวนมากก็มักจะบอกเกี่ยวกับกิจกรรมที่ตัวเองทำเช่นชอบโยคะ แต่ก็มีบางกลุ่มที่อธิบายตัวเองด้วยสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าอัตลักษณ์ทางศีลธรรม ซึ่งคำตอบที่จะได้จากคนกลุ่มนี้ก็ได้แก่ ฉันเป็นคนซื่อสัตย์หรือ ฉันมีความห่วงใยผู้อื่น งานวิจัยในอดีตชี้ว่าคนที่อธิบายเกี่ยวกับตัวเองว่าเป็นคนซื่อสัตย์มีเมตตามักจะมีแนวโน้มว่าจะเข้าร่วมในกิจกรรมอาสาสมัครและกิจกรรมต่างๆที่รับผิดชอบต่อสังคม แต่หลายครั้งในชีวิตจริง ที่ความหมายของคำว่าถูกและผิดนั้นมีลักษณะเบลอๆไม่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกี่ยวกับการสอบหรือบริบทของการทำงานเช่น บางคนจะอธิบายการโกงข้อสอบว่าเป็นวิธีทางที่จะพาไปสู่ความฝันว่าจะเป็นหมอเพื่อจะได้ช่วยเหลือผู้คน เรโนและทาร่าเซเรนิกจากมหาวิทยาลัย University of Washington Business School in Seattle ได้ทำการสำรวจกลุ่มตัวอย่างที่เป็นนักศึกษา และผู้จัดการบริษัท รายละเอียดของงานวิจัยใหม่ชิ้นนี้ตีพิมพ์ในนิตยสาร Journal of Applied Psychology ในเดือนนี้หรือพฤศจิกายน นักวิจัยพบว่าเมื่อกลุ่มคนที่เชื่อว่าตัวเองมีศีลธรรมสูงเผชิญกับความกำกวมของเส้นแบ่งระหว่างถูกและผิด คนดีเหล่านี้จะสามารถกลายเป็นคนโกงอย่างที่สุด เครื่องหมายคำพูดเปิด ทฤษฎีที่เราค้นพบก็คือว่าเมื่อเผชิญหน้ากับการตัดสินใจด้านศีลธรรมแล้ว กลุ่มคนที่มีอัตลักษณ์แข็งแกร่งด้านศีลธรรม จะเลือกกำหนด ชะตากรรม เพื่อสิ่งที่ดีหรือเพื่อสิ่งที่เลว และอัตลักษณ์ทางศีลธรรมนั้น เองที่จะผลักดันพวกเขาไปสู่ความสุดโต่ง และนี่ช่วยอธิบายว่าอะไรเป็นเหตุเกิดนักบุญผู้ยิ่งใหญ่กับคนมือถือสากปากถือศีล เครื่องหมายคำพูดปิด สกอตต์เรโนนักวิจัยกล่าวไว้ เมื่อถามว่าทำไมคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์ถึงได้โกง นักวิจัยพบว่าคนดีมีศีลธรรมมองการโกงว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ โดยให้ความชอบธรรมว่ามันคือหนทางไปสู่ปลายทางแห่งศีลธรรม หนึ่งในกลุ่มตัวอย่างที่นักวิจัยยกมาไว้ในงานวิจัยอธิบายว่า เครื่องหมายคำพูดเปิด ถ้าผมโกง ผมก็จะสามารถเข้ามหาวิทยาลัย และเมื่อผมเข้ามหาวิทยาลัยได้ก็จะได้เป็นหมอ และคิดถึงคนที่จะเข้ามาขอให้ผมช่วยเหลือเมื่อผมเป็นหมอสิ เครื่องหมายคำพูดปิด ในสนามการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นในมหาวิทยาลัยหรือในธุรกิจ ล้วนสร้างแรงจูงใจในการโกง เครื่องหมายคำพูดเปิด การโกงคือหนทางที่ทำให้เหนือกว่าในการแข่งขัน และรางวัลที่ได้ก็คือสู้ชัยชนะเหนือคู่แข่งคนอื่น เครื่องหมายคำพูดปิด ดอกเตอร์แดเนียล ครูเกอร์ นักจิตวิทยา พัฒนาการจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนอธิบาย โดยกล่าวว่า ดูเหมือนว่าความต้องการและความคาดหวังว่าจะเป็นที่หนึ่งในสังคมนั้น เพิ่มมากขึ้น และเขาไม่แปลกใจเลยที่การสำรวจพบว่าในกลุ่มตัวอย่างจากมหาวิทยาลัย กฎหมายมีการฉีกตำราบางหน้าออกจากหนังสือในห้องสมุดเพื่อไม่ให้นักเรียนคนอื่นได้อ่าน เรโนและเซเรนิกได้ทำการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง สองร้อยสามสิบ กลุ่ม ซึ่งเป็นนักศึกษา มีอายุเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่เรียนในหลักสูตรธุรกิจชั้นสูง การสำรวจได้ทำการชี้วัดอัตลักษณ์ทางศีลธรรม จากคำถาม สิบสอง ข้อเกี่ยว กับบุคลิกภาพด้านศีลธรรมที่สำคัญสำคัญ เช่น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เจตจำนงในการทำงานหนัก ความซื่อสัตย์ และความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และก็ และก็สิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพด้านศีลธรรม เช่นหนังสือกิจกรรมและเพื่อนๆ นักศึกษาที่เป็นกลุ่มตัวอย่างถูกสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมคดโกง สิบสาม ข้อ เช่น แอบพกโพยข้อสอบ การลอกนักเรียนคนอื่น เป็นต้น ผลสำรวจพบว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่าง เคยมีพฤติกรรม โกงอย่างน้อยหนึ่งอย่างใน สิบสาม อย่างที่ถูกสอบถาม และกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างบอกว่าพวกเขาไม่พูดอะไรเมื่อได้ประโยชน์จากการที่อาจารย์ให้คะแนนผิด เกือบร้อยละห้าสิบยอมรับว่าเคยทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนักไม่ว่าจะในงานกลุ่มหรือในงานที่ต้องทำคนเดียว เกือบร้อยละสี่สิบสองเคยลอกข้อสอบเพื่อน ผลการสำรวจพบว่ากลุ่มตัวอย่างที่มีคะแนนอัตลักษณ์ด้านศีลธรรมสูงและคิดว่าการโกงนั้นเป็นความบกพร่องทางศีลธรรมเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มว่าโกงน้อยที่สุด ในทางตรงกันข้าม กลุ่มที่โกงที่สุดคือกลุ่มที่ให้ความชอบธรรมในการโกงตามแต่สถานการณ์นั้นๆเครื่องหมายคำพูดเปิดถ้าพวกเขาคิดว่ามันผิดเขาก็จะไม่ทำแต่ถ้าเขาคิดว่าไม่เป็นไรเขาก็จะทำได้เต็มที่ เครื่องหมายคำพูดปิดเรโนอธิบายการวิจัยกับกลุ่มตัวอย่าง สองร้อยเก้าสิบ คนที่มีตำแหน่งผู้จัดการก็ได้ผลอย่างเดียวกัน การสำรวจนั้นสอบถามถึงพฤติกรรมต้องห้ามสำหรับที่ทำงาน สิบเจ็ด ข้อเช่นพวกเขาเคยใช้บริการที่เป็นของบริษัทไปในทางส่วนตัวหรือไม่ก็พบว่าผู้จัดการที่มีศีลธรรมสูงก็มีแนวโน้มสูงที่สุดที่จะทำพฤติกรรมเหล่านั้น เครื่องหมายคำพูดเปิดเมื่อมีอัตลักษณ์ด้านศีลธรรมแข็งแกร่งก็มักจะมองตัวเองว่าเป็นคนที่มีศีลธรรมดีเลิศ พฤติกรรมของพวกเขาก็มักจะสุดโต่ง เครื่องหมายคำพูดปิดเรโนกล่าวและบอกว่าแนวทางที่จะโน้มน้าวให้คนกลุ่มเหล่านี้ ละจากพฤติกรรมการโกง เขาคิดว่าควรต้องศึกษาด้านศีลธรรมการเรียนในห้องหรือช่องทางการสื่อสารอื่นๆต้องช่วยสื่อสารว่าอะไรคือพฤติกรรมที่ยอมรับได้ในทางศีลธรรม และอะไรที่ไม่ใช่ เรโนชี้ว่าระบบการเรียนแบบเก่าที่เน้นการให้รางวัลและการลงโทษนั้นมีส่วนช่วยมาก เพราะคนเราเรียนรู้จากการได้รางวัลและการถูกลงโทษ และสำหรับการคัดเลือกคนเข้าทำงานการที่ผู้สมัครงานพูดว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์นั้นไม่ใช่การยืนยันว่าเขาจะไม่โกง หากแต่ต้องมีการฝึกอบรมการทำงานที่ดีด้วย ที่มา Oatly Hypocrisy Root in High Morals จบบทความ